สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งอีกเช่นเคยครับผมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ วันนี้ฟุตบอลบิ๊กแมตช์เนี่ยเตะกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ผมก็คัดมาเน้นๆนะสี่คู่ที่น่าสนใจในวันนี้นะครับห้าทุ่มครึ่งครับแมนซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะฮะในรายการ เอฟ เอ ครับถัดไปที่เที่ยงคืนครึ่งครับลาลิก้าลีกสเปนเซบีย่าเปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่และตีสามตรงแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้น่าดูมากๆครับแล้วก็สุดท้ายครับฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะฮะเอซีมิลานจะเปิดซันซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของโรม่านะครับสี่คู่วันนี้ฮะคัดมาแล้วค่อนข้างจะดีนะสำหรับผมนะครับแล้วก็เหมือนเช่นเคยครับใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์แอดแอดบอมแปดแปดนะครับยังไงอย่าลืมแอดมาด้วยนะครับถ้าอยากได้ทีเด็ดเน้นๆวันละหนึ่งตัวนะฮะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าห้าทุ่มครึ่งครับศึกฟุตบอล เอฟ เอ ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะเปิดบ้านเจอกับเชลซีทั้งคู่นี้เพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะฮะซึ่งก็เป็นแมนซิตี้ที่บุกมาชนะเชลซีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก่อนหน้านั้นเองครับช่วงก่อนฟุตบอลโลกจะเริ่มขึ้นเนี่ยก็เจอกันหนึ่งนัดด้วยเช่นกันครับแมนซิตี้เนี่ยก็เปิดบ้านชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลลีกคัพนะครับนี่ เอฟ เอ ครับก็โคจรมาเจอกันอีกรอบนึงนะฮะโดยผลงานของแมนซิตี้ครับหลังจากที่จบศึกฟุตบอลโลกมาเนี่ยถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับพวกเขาชนะสี่เสมอหนึ่งจากการลงเล่นทุกรายการนะฮะเริ่มต้นด้วยการเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลก่อนเลยสามประตูต่อสองในศึกฟุตบอลลีกครับบุกไปชนะลีดส์ยูไนเต็ด สามหนึ่ง นะครับในฟุตบอลลีกแล้วก็เปิดบ้านพลาดท่านิดหนึ่งเสมอเอเวอร์ตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับผมในพรีเมียร์ลีกเช่นกันแล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยแหละนะฮะพวกเขาบุกไปเอาชนะเชลซีได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขณะที่เชลซีครับสามนัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะเสมอแพ้อย่างละหนึ่งนัดนะครับมีชนะบอร์นมัธ สองศูนย์ บุกไปเสมอฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ล่าสุดนี้เองนะครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ต่อแมนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งต้องบอกว่าผลงานการคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเชลซีสักเท่าไหร่นะฮะคือดูแล้วเนี่ยฟอร์มยังไม่กระเตื้องครับเอาจริงๆเข้าขั้นวิกฤตด้วยซ้ำไปนะสถานการณ์ในลีกตอนนี้นี่ก็กลายเป็นทีมกลางตารางไปซะเรียบร้อยแล้วแล้วยิ่งช่วงหลังๆมานี้นะฮะสี่นัดหลังสุดที่เจอกันนี่แมนซิตี้เก็บเกลี้ยงหมดชนะได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าสำหรับทางฝั่งเชลซีซึ่งสภาพความพร้อมของทางฝั่งสิงห์สำอางเองเนี่ยก็ตัวเจ็บยังเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับพวกริชเจมส์อามันโดโบรจาเอ็นโกโลกองเต้เอดูอาร์เมนดี้นะครับพวกนี้เจ็บหมดเลยนะครับนั่นรวมไปถึงการที่ต้องเช็คฟิตนักเตะอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าเบนชีเวลแล้วก็รูเบนลอฟตันชิกอีกด้วยโดยคาดว่าเกรแฮมพอตเตอร์จะให้โอกาสนักเตะที่ไม่ได้ลงสนามบ่อยนักนะครับอย่างชุกบูเอเมกานะฮะได้ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในวันนี้นะครับรวมไปถึงเปียร์เอเมริกโอบาเมยังอีกด้วยนะฮะคือโดยรวมครับถือว่าก็ full team ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมแผงหลังอย่างชาโลบากับคูลิบาลีลงสนามแน่นอนนะฮะแดนกลางก็ control โดยจอร์จินโญ่เหมือนเดิมนะครับขณะที่เจ้าบ้านแมนซิตี้นะครับผมอเมริกลาปอตแล้วก็รูเบนดิแอสเนี่ยน่าจะไม่ได้ลงสนามแน่ๆนะฮะเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ hamstring ส่วนยูเรนอัลวาเรสครับผมกองหน้าตัวทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์โลกสมัยล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเช็คนะฮะว่าจะพร้อมลงสนามได้แล้วหรือยังนอกนั้นก็น่าจะใช้ชุดใหญ่ลงสนามกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะครับอาจจะมีสลับบ้างบางตำแหน่งเล็กน้อยฮะเช่นคาวินฟิลิปก็จะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับรวมถึงผู้รักษาประตูนะฮะอย่างออเตกาด้วยก็น่าจะได้มีโอกาสลงเล่นแทนเกป้าอาริซาบาลากาด้วยนะครับผมก็โดยรวมยังถือว่าโอเคครับเป็นชุดผสมนะฮะแต่ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ซึ่งถ้าเกิดถามความเห็นของผมณขณะนี้นะฮะก็คืออย่างที่ทราบกันครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเน้นทุกถ้วยอยู่แล้วนะฮะยิ่งช่วงนี้เนี่ย ยู ซี แอล ยังไม่ได้เริ่มเตะในรอบต่อไปด้วยก็คงเน้น เอฟ เอ คัพเหมือนกันนะเพราะว่าก็เป็นถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งนะครับผมที่แมนซิตี้เขาก็อยากได้มากๆขณะที่เชลซีเองเนี่ยถ้าผมเป็นเกรแฮมพอตเตอร์นะสภาพตอนนี้เนี่ยคงไปเน้นในฟุตบอลลีกมากกว่าแล้วตอนนี้นี่คือไม่รู้ว่าได้รับความเคารพจากนักเตะในทีมมากน้อยแค่ไหนนะฮะได้ข่าวมาแว่วๆว่าภายในแคมป์ก็มีปัญหาเหมือนกันระหว่างตัวนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมนะครับเหมือนว่าจะเอานักเตะไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะอัตราต่อรองครับเปิดที่แมนซิตี้ต่อลูกควบลูกครึ่งนะฮะผมถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อสัก หกเจ็ด ปีก่อนนี่ไม่มีทางจะมีราคานี้ได้เลยเด็ดขาดนะฮะมันต้องสูสีกว่านี้แต่ถ้าถามณนาทีนี้ครับเชลซีเกมเยือนนะฮะสภาพทีมแบบนี้เล่นแบบนี้กุนซือคนนี้แล้วก็ตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บมากมายขนาดนี้ผมมองว่าแมนซิตี้ยังเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับคือผมมองว่าพวกเขาชนะแน่นอนและจะชนะใน เก้าสิบ นาทีด้วยหนึ่งลูกมีแน่ๆครับแต่ลูกที่สองจะมาหรือเปล่านะฮะจะกินเต็มหรือว่าหูขาดเท่านั้นเองถ้าถามใจผมเนี่ยผมขอเลือกลงทุนฝั่งที่ดูแล้วมีโอกาสสูงมากกว่านะครับขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในราคาต่อลูกควบลูกครึ่งครับคู่ต่อมาครับเราย้ายไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนกันบ้างนะฮะเวลาเที่ยงคืนครึ่งเซบีย่าครับจะเปิดรังเหย้าต้อนรับการมาเยือนของเกตาเฟ่นะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าครับฤดูกาลนี้ถือว่าน่าผิดหวังอย่างแรงนะสิบห้านัดชนะสองเสมอหกแพ้เจ็ดยิงสิบสี่เสียยี่สิบสามประตูได้เสียติดลบเก้าครับมีสิบสองคะแนนเท่านั้นแล้วก็รั้งอยู่อันดับรองบ๊วยของลีกนะฮะคืออันดับสิบเก้านั่นเองแต่โอกาสตกชั้นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ว่าสูงมากมายอะไรนะเพราะว่าคะแนนอยู่ห่างจากโซนปลอดภัยเพียงสามคะแนนเท่านั้นนะฮะส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่ครับสิบห้านัดชนะสี่เสมอห้าแพ้หกยิงสิบสี่เสียยี่สิบประตูได้เสียติดลบหกมีสิบเจ็ดคะแนนครับตอนนี้รั้งอยู่อันดับที่สิบสี่ของตารางส่วนผลงานของเกตาเฟ่ครับหลังจากจบศึกฟุตบอลโลกมาพวกเขาเล่นไปแล้วสามนัดนะครับเริ่มต้นในการบุกไปชนะไดโอเซซาโนสองประตูต่อศูนย์นะฮะในศึกฟุตบอลโกปาเดเรถัดมาในลีกครับเปิดบ้านเอาชนะมายอร์กาไปได้สองต่อศูนย์ล่าสุดบุกไปเยือนเลบันเต้ก็พ่ายไปสองประตูต่อสามนะฮะคือเกตาเฟ่เป็นทีมที่ เก่งในบ้านมากกว่าทีมเยือนอยู่แล้วนะครับหลายๆฤดูกาลมักจะเป็นอย่างนี้ขณะที่ทางฝั่งเจ้าบ้านเซบีย่าครับผมจบบอลโลกมาพวกเขาเล่นไปสามนัดนะฮะก็เป็นสองนัดในศึกฟุตบอลโกปาเดเรครับบุกไปเอาชนะทอเรโมลินอสสามต่อศูนย์แล้วก็บุกไปเอาชนะลินาเรสได้ห้าประตูต่อศูนย์แต่ผลงานในลีกยังคงไม่ค่อยดีครับพวกเขาบุกไปเสมอเซลตาบิโกมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งขณะที่ฤดูกาลที่แล้วทั้งคู่เจอกันสองนัดนะครับเซบีย่าทำผลงานได้ดีกว่านะฮะชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนด้วยสกอร์เดียวกันคือหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลก่อนเซบีย่าเนี่ยผลงานดีนะครับได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปด้วยซึ่งมันกลับกันกับฤดูกาลนี้อย่างมากเลยทีเดียวและสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้นะครับเซบีย่าขาดหลายตำแหน่งนะครับกอนซาโล มอนติอัลและโฮเซ่ อังเคล คาโมนาเนี่ยติดโทษแบนนะครับผมสะสมใบเหลืองครบตามโควต้าแล้วลงสนามไม่ได้จะชัวร์และสี่นักเตะที่ยังบาดเจ็บอยู่ณขณะนี้นะครับอย่างมาเกาอเล็กซ์เตเลสโทมัสเดลานีและปาปูโกเมสก็ลงสนามไม่ได้เช่นกันขณะที่เกตาเฟ่เนี่ยขาดเป็นแค่มาโรอารัมบารีเป็นแค่รายเดียวเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็พร้อมลงสนามได้ทุกตำแหน่งโดยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้ครับเซบีย่าของกุนซือฮอเก้ซัมปอลีจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูจะเป็นมาโกเดมิโตรวิชเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ครับตองกายอิเนนซูจับคู่กับเนมันยากูเดลแบ็คขวาเป็นเฮซุสนาวาสแบ็คซ้ายเป็นมาโกสอาคุนยาแผงกลางครับโจนจอแดนเฟอร์นันโดอิบันรากิติชส่วนสามประสานเกมลุกจะเป็นเอริกลาเมล่ายูซุฟเอลเนสตรีและโอลิเวอร์ตอเรสขณะที่ทีมเยือนเกตาเฟ่ครับของกีเก้ฟลอเรสจะมาในระบบ ห้า สาม สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดโซเรียสามเซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะเป็นเยเน่โอมาอัลเดเรเต้และโดมิงกอสดูอาเต้วิงแบ็กฝั่งขวาครับเป็นดาเมียนโซเรสฝั่งซ้ายเป็นปอตูสามกองกลางจะเป็นลุยส์มิลล่าอังเคลอัลกอเบียและชาลส์อาเลนยาส่วนคู่หน้าจะใช้เป็นเออร์เนสอูนาวจับคู่กับบอค่ามาโยราวซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเซบีย่ามีฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีมากๆเลยคือพวกเขาเนี่ยต้องตกมาอยู่ในสามอันดับท้ายของตารางนะครับผมหลังจากจบครึ่งฤดูกาลแรกเนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบกว่า ยี่สิบสาม ปีเลยทีเดียวนะครับนับตั้งแต่ปีฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเองครับเกตาเฟ่ผลงาน เก้า นัดหลังสุดในลีกพวกเขาก็ชนะคู่แข่งได้ไปแค่สองนัดเท่านั้นเสมอสี่แล้วก็แพ้สามก็ถือว่าไม่ได้ดีอะไรมากมายด้วยนะผมเลยมองว่าคู่นี้ค่อนข้างจะสมน้ำสมเนื้อกันดีนะครับแต่ว่าเซบีย่าก็ยังเป็นต่ออยู่นะฮะตามหน้าเสือนะจากชื่อชั้นแล้วก็จากการที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วยซึ่งถ้าเกิดดูผลงานของเซบีย่าเฉพาะนัดที่เล่นในลีกนะที่บุกไปเสมอเซลตาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งผมว่าทรงดีขึ้นนะหลังจากจบบอลโลกมาน่าจะไปปรับจูนทีมอะไรกันมาประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับถ้าพูดถึงสเกลทีมนะ squad ทีมเนี่ยเซบีย่าใหญ่กว่านะฮะแล้วก็ความสามารถของตัวผู้เล่นก็ดูมีเกรดกว่าเกตาเฟ่ด้วยณจุดๆนี้ครับผมยังเชื่อว่าเซบีย่าไม่ตกชั้นนะซึ่งถ้าเกิดเขาจะไม่ตกชั้นเนี่ยณวันนี้นัดนี้เป็นต้นไปต้องเร่งติดสปีดแล้วนะครับผมไม่งั้นเนี่ยอาจจะได้ตกชั้นจริงๆอัตราต่อรองเปิดมาเบาๆครับครึ่งควบลูก หนึ่งศูนย์ ถือว่าได้ตังค์แล้วผมรับได้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอวัดใจ เจ้าบ้านเซบีย่าดีกว่าว่าพวกเขาจะไม่ตกชั้นครับเริ่มต้นเก็บสามแต้มนับตั้งแต่วันนี้ไปเลยนะครับคู่นี้ผมให้อยู่ต่อเซบีย่าเจ้าบ้านราคาครึ่งควบลูกและแถมสกอร์สูงไปด้วยอีกบินหนึ่งนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับในลาลิก้าลีกสเปนนะฮะเวลาตีสามตรงบิ๊กแมตช์เลยครับแอตมาดริดจะเปิดว่านตาต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนานะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านแอตมาดริดครับผลงานสิบห้านัดชนะแปดเสมอสามแพ้สี่ยิงยี่สิบสามเสียสิบสี่ประตูได้เสียบวกเก้ามียี่สิบเจ็ดคะแนนครับรั้งอยู่อันดับสี่ของตารางขณะที่บาร์เซโลนาทีมเยือนตอนนี้นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับสิบห้านัดชนะสิบสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสามสิบสี่เสียหกลูกเท่านั้นครับผมประตูได้เสียเนี่ยบวกถึงยี่สิบแปดลูกมีสามสิบแปดคะแนนนะครับแต่ว่าแต้มของมาดริดนี่เท่าบาร์ซ่าเป๊ะเลยนะได้เปรียบเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นนะครับสำหรับทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มซึ่งผลงานของบาร์ซ่าสองนัดหลังสุดนะครับหลังจากจบฟุตบอลโลกมาอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังฝืดๆอยู่ครับเปิดบ้านเสมอเอสปันยอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลลีกแล้วก็เล่นในศึกฟุตบอลโกปาเดเรครับบุกไปเอาชนะ ซี เอฟ อินเตอร์ซิตี้มาได้นะฮะจากการยิงในช่วงต่อเวลาพิเศษครับสี่ประตูต่อสามนะฮะคือถ้ามาตรฐานบาร์ซ่าแบบนี้ถือว่ายังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับผมสองนัดในการเล่นหลังจากจบบอลโลกเป็นต้นมาพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่สองประตูต่อศูนย์ครับและบุกไปเอาชนะทางด้านของโอเวโดได้สองประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลโกปาเดเรอีกด้วยผลงานถือว่าใช้ได้นะแจ่มอยู่เหมือนกันส่วนฤดูกาลก่อนครับทั้งคู่เจอกันทั้งหมดสองนัดครับบ้านใครบ้านมันเลยฮะแอตมาดริดเอาชนะในบ้านสองต่อศูนย์กลับไปเล่นที่คัมป์นูนี่บาร์ซ่าเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองส่วนสภาพความพร้อมของทีมทั้งสองทีมในวันนี้นะครับไม่มีตัวเจ็บเลยครับแต่มีตัวติดโทษแบนนะฮะที่โดนใบแดงเหมือนกันทั้งสองทีมครับแอตมาดริดจะไม่มีมาริโอเฮอร์โมโซหนึ่งตัวนะครับขณะที่บาร์ซ่าจะขาดโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และจอร์ดี้อัลบานะครับสองตัวนี้ที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงมานอกนั้นพร้อมลงสนามได้หมดครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมในวันนี้เริ่มต้นจากเจ้าบ้านครับแอตมาดริดของกุนซือดิเอโกซิเมโอเน่จะมาในระบบ ห้า สาม สอง ผู้รักษาประตูจะเป็นแยนโอบลักสามเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นสเตฟานซาวิชโฮเซ่มาเรคิมิเนสและฟิลิปเป้แบ็คขวาเป็นนาเวเอลโมลีนาแบ็คซ้ายเป็นไรเนโดอิสนาร์มันดาวาแผงกลางสามตัวครับโรดิโกเดอปอลกอฟฟี่คอนด็อกเบียและอองตวนกริสมันคู่หน้าวันนี้จะใช้เป็นอาวาโรโมราตาจับคู่กับชาลเฟลิกส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาของกุนซือชาบี้เฮอร์นันเดสวันนี้ สี่ สาม สาม เช่นเคยนะครับผู้รักษาประตูจะปรับมาใช้เป็นอินากิเปนย่าเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นโรนัลอาราโคจับคู่กับอันเดรสคริสเตนเซนแบ็คขวาเป็นจูเลสกุนเด้แบ็คซ้ายเป็นอเลฮันโดรบาลเด้กลางสามตัวครับแฟรงกี้เดยองเซคิโอบูสเกตและเปดรีส่วนสามประสานเกมรุกครับวันนี้จะเป็นอุสมันเดมเบเล่เฟอร์รันตอเลสและอันซูฟาติลงทำหน้าที่แทนนะครับซึ่งนั้นนาทีนี้ถ้าเกิดบาร์ซ่าอยากจะได้ถ้วยแชมป์ลีกเนี่ยต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะวันนี้เจอเกมยากครับบุกไปเยือนแอตมาดริดแต่ผลงานในการเจอกันห้านัดหลังสุดเนี่ยบาร์เซโลนาเอาชนะได้เป็นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นแอตมาดริดที่เอาชนะไปได้สองครั้ง แล้วก็เสมอกันไปสองครั้ง แต่ฤดูกาลนี้ต้องบอกก่อนว่าผลงานบาร์ซ่าโดยรวมนะ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลนี่ถือว่าดีมากๆนะครับ เกมเยือนนี่พวกเขาแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะ ชนะไปหก ซึ่งทีมที่พวกเขาแพ้ก็คือการบุกไปเยือนเรอัลมาดริดที่เบอร์นาบิวนั่นแหละครับ โดยฤดูกาลนี้ความน่ากลัวของบาร์ซ่านะฮะคือเกมรับครับถือว่าดีมากๆนะเสียประตูน้อยมากๆ เสียแค่หกลูกเท่านั้นเองนี่ถือว่าน้อยสุดๆเลยนะขณะที่แอตมาดริดเองเนี่ยมาเป็นช่วงๆครับช่วงไหนคือดีคือดีไปเลย ช่วงไหนแย่ก็แย่ไปเลยนะฮะผลงานในลีกหกนัดหลังสุดนี่แพ้ชนะเสมอมาอย่างละสองเลยนะแต่ผลงานช่วงหลังๆนะฮะหลังจากจบบอลโลกมาดูแล้วทรงดีขึ้นเยอะนะครับผมคือซิเมโอเน่ก็น่าจะไปเคี่ยวเข็นลูกทีมกันอยู่พอสมควรเลยครับยิ่งวันนี้เจอกับบาร์ซ่าเกมอาจจะต้องรัดกุมเป็นพิเศษเลยทีเดียวอัตราต่อรองคู่นี้ครับเปิดมาที่บาร์เซโลนาบุกมาต่อปอปอนะครับส่วนตัวผมมองว่าแอตมาดริดไม่แพ้ฮะคือเกมเคี่ยวๆเหนียวๆแบบนี้ส่วนใหญ่บาร์ซ่าเจอด้วยเล่นยากครับผมถ้าเกิดเปิดหน้าแรกเนี่ยอันนี้อาจจะสู้ได้อาจจะแบบมีให้เจาะบ้างนะฮะแต่แอตมาดริดหลังค่อนข้างเหนียวครับโดยธรรมชาติวันนี้เล่นในบ้านด้วยนะฮะมีเสียงกองเชียร์คอยให้การสนับสนุนผมเชื่อว่าทีมตราหมีครับไม่แพ้เจ้าบุญทุ่มในบ้านอย่างแน่นอนนะฮะโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงครับหรือดีไม่ดีเนี่ยแอตมาดริดอาจจะชนะได้ด้วยซ้ำไปนะฮะคู่นี้ขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านแอตมาดริดในราคารองปอปอนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับข้ามกันไปที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีกันบ้างนะฮะเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีเอซีมิลานครับเปิดซานซิโร่ต้อนรับการมาเยือนของโรม่านะฮะโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเอซีมิลานครับตอนนี้เนี่ยพวกเขารั้งอยู่อันดับที่สองนะครับสิบหกนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้สองยิงสามสิบเอ็ดเสียสิบหกประตูได้เสียบวกสิบห้าครับมีสามสิบหกคะแนนตอนนี้เนี่ยคะแนนห่างจากนาโปลีห้าคะแนนนะครับถ้าตามหลักการแล้วเนี่ยพวกเขายังมีโอกาสที่จะแซงไปคว้าแชมป์ได้อยู่นะล่าสุดนาโปลีก็เพิ่งแพ้อินเตอร์มาด้วยส่วนโรม่าครับสิบหกนัดชนะเก้าเสมอสามแพ้สี่ยิงสิบเก้าเสียสิบสี่ประตูได้เสียบวกห้ามีสามสิบคะแนนครับรั้งอยู่อันดับหกของตารางนะฮะอยู่ในพื้นที่ของฟุตบอลยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็มีคะแนนห่างจากโซนฟุตบอล ยู ซี แอล เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นนะครับจากอินเตอร์มิลานที่อยู่อันดับสี่โดยผลงานโรม่านัดล่าสุดถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ขณะที่เอซีมิลานเองเนี่ยพวกเขาบุกไปเยือนซาแลนิตาน่าแล้วก็สามารถเอาชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเก็บชัยชนะที่ค่อนข้างจะยากลำบากเหมือนกันนะโดยฤดูกาลที่แล้วทั้งคู่เจอกันสองนัดครับเป็นมิลานที่เก็บได้หมดเกลี้ยงเลยนะฮะเย่าเยือนเลยเกมเย่าพวกเขาชนะ สามหนึ่ง ส่วนเกมเยือนเนี่ยเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับและการเจอกันของทั้งสองทีมห้านัดหลังสุดเอซีมิลานดีกว่าอย่างชัดเจนครับด้วยการเก็บชัยชนะไปสี่แล้วก็เสมอหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับแต่วันนี้เจ้าบ้านเนี่ยขาดเยอะนะครับผมในส่วนของตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บนะครับไมค์เมยองผู้รักษาประตูตัวหลักเจ็บลงไม่ได้แน่นอนครับรวมไปถึงอเลสซานโดรฟอเรนซีฟอเดบัลโลตูเร่ราเดครูนิชอันเต้เรบิชสลาตันอิบราฮิโมวิชรวมไปถึงมหาเทพดีบ็อกโอริกี้ของผมด้วยนะครับผมเจ็บหมดเลยนะครับส่วนทางฝั่งโรม่าครับจะขาดสองนักเตะอย่างเอบริมาดาโบและจอร์จินโยไวนันดุมเพียงแค่เท่านั้นวันนี้ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมเอซีมิลานของสเตฟานโน ปิโอลีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นตาตารูซานูเซนฮาฟคู่ครับปีแอร์กาลูลูกับฟิกาโยโทโมริแบ็คขวาเป็นดาวิเดซาราเบียแบ็คซ้ายเป็นตีโอเฮอร์นันเดสกลางรับคู่จะเป็นอิสมาเอลเบนัสเซอร์ซันโดรโตนาลีแผงกองกลางตัวรุกครับฝั่งขวาจะเป็นอเล็กซิสซาเลเมเกอร์ฝั่งซ้ายเป็นราฟาเอลเลอาตรงกลางเป็นบราฮิมดีแอสและหน้าเป้าจะเป็นโอลิวิเยชีรูขณะที่โรม่าของโชเซ่มูริโญ่ครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นรุยปราติซิโอสามเซนฮาฟจะเป็นจิอาลูก้ามันชินีคริสมอลลิงและโรเจอร์อีบันเยสแผงกลางสี่ตัวครับเซอร์กี้เซลิกไบรอันคริสตันเต้ลอเรนโซเปเยกินีและนิโคล่าซาเลฟสกี้กลางรุกสองตัวจะเป็นเปาโลดิบาล่าเล่นร่วมกับนิโคโลซานิโอโลโดยจะให้แทมมี่อับราฮัมยืนเป็นหน้าเป้าซึ่งโดยส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบสไตล์การทำทีมของมูรินโญ่ที่ใช้กับโรม่าเท่าไหร่นะครับรูปเกมอาจจะไม่ค่อยสนุกตื่นเต้นหวือหวาเท่าไหร่แต่ว่าผลงานโดยรวมถือว่าใช้ได้นะโดยเฉพาะการเล่นในฐานะทีมเยือนครับฤดูกาลนี้เขาเล่นดีกว่าในบ้านตัวเองซะอีกนะฮะแปดนัดเกมเยือนพวกเขาชนะห้าเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนี่ถือว่าผลงานดีมากเลยนะขณะที่มิลานครับฤดูกาลนี้ผลงานก็ถือว่าดีต่อเนื่องครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแผงเกมรุกอย่างราฟาเอลเลอาแล้วก็โอลิวิเยชีรูเนี่ยสอดประสานกันได้ดีมากครับตัวหนึ่งกระชากเปิดให้อีกตัวหนึ่งเข้าทำนะฮะนั่นทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะรั้งอยู่อันดับบนๆของตารางได้ณขณะนี้นะครับเกมรับส่วนตัวผมเฉยๆนะแต่เกมรุกนี่โอ้โหโคตรเก่งเลยโดยสี่นัดหลังสุดในลีกนี่พวกเขาไร้พ่ายนะครับจากการชนะสามเสมอหนึ่งแต่ชัยชนะทั้งสามนัดเนี่ยก็เป็นการชนะแบบฉิวเฉียดไปเลยนะเฉือนหนึ่งลูกทั้งสามนัดเลยยอมรับครับว่ามิลานค่อนข้างจะแกร่งยามที่เล่นในบ้านครับแต่โรม่านาทีนี้ผมว่าก็เหนียวแน่นพอสมควรเลยทีเดียวแถมเกมเยือนผลงานดีด้วยนะครับอย่างที่บอกไปว่าเวลาต้องบุกมาเล่นเกมยากๆโชเซ่มูรินโญ่เนี่ยมักจะมีแท็กติกดีๆคอยรับมืออยู่เสมอนะครับอัตราต่อรองคู่นี้ครับเปิดมาที่เอซีมิลานต่อครึ่งลูกเท่านั้นเองนะฮะแต่ผมว่าโอกาสเก็บสามคะแนนไม่ง่ายอ่ะโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงด้วยคู่นี้ผมวัดใจดีกว่านะครับผมเชียร์ทีมเยือนโรม่าดีกว่านะฮะผมว่ายังเชื่อในกลิ่นของมูรินโญ่อยู่ครับว่าน่าจะมีดีพอครับที่จะบุกมายันเสมอมิลานได้นะเป็นอย่างน้อยนะฮะอาจจะไม่ถึงขั้นชนะหรอกแต่ดูแล้วก็น่าจะเก็บหนึ่งคะแนนออกไปได้จากซานซิโร่ในวันนี้ครับคู่นี้เชียร์โรม่าทีมเยือนในราคารองครึ่งลูกครับและเช่นเคยครับช่วงท้ายคลิปเรามาสรุปทรรศนะของวันนี้ทั้งสี่คู่ของผมดีกว่านะครับคู่แรกครับอยู่ต่อแมนซิตี้ราคาลูกควบลูกครึ่งคู่ที่สองครับกลั้นใจอยู่ต่อเซบีย่าราคาครึ่งควบลูกพุ่งด้วยสกอร์สูงนะครับคู่ที่สามอยู่รองโรม่าราคาครึ่งลูกและคู่สุดท้ายครับอยู่รองแอตมาดริดเจ้าบ้านในราคาปอปอนะครับทิ้งไว้ฝากไว้สี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับแต่ว่าตัวไหนเน้นๆอยากรู้แอดไปที่ไลน์แอดครับเดี๋ยวผมบอกให้นะครับยังไงเจอกันได้ในไลน์แอดพูดคุยกันแบบส่วนตัวส่วนตัวดีกว่านะครับช่องทาง YouTube เป็นอีกช่องทางหนึ่งฮะแต่อยากเน้นจริงๆแอดไปไลน์แอดนะครับรับรองได้ว่าไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะฮะฝากไว้เท่านี้ครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับ